ต่อไป น้องผู้หญิงบ้างเรามีนักบินแล้วเราก็ต้องมีน้องเสื้อม่วงเร็วโตขึ้นอยากเป็นอะไรจ๊ะ อะไรนะคะ คุณครูสุดสวยของเรารับไป1,000ขอบคุณมากนะคะอาใจบอกว่าโตขึ้นอยากมีอาชีพแปลกๆบ้างเร็ว โตขึ้นอยากเป็นอะไรจ๊ะ โอ้ยโตขึ้นอยากเป็นโมกุลนี่ดีใจมากค่ะรับไปหนึ่งกล่อง เด็กชายเอวีนะคะตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงมากเดินขึ้นมาบนเวทีได้เด็กชายเอวีนะคะเด็กชายเอวีอยู่ที่ไหน อยู่ข้างบนหรือเปล่าข้างบนเซลโหลหน่อยค่ะ ฮัลโหลบ๊ายบายมาจากช่องนะคะการ์ตูนคลับนะคะติดตามกันได้ที่7จากช่อง8อ้าวใครอยากเป็นอะไรต่อเป็นอะไรจ๊ะ อยากเป็นหมอดีมากบ้านนี้จะบอกว่าเป็นหมอผ่าไส้ติ่งนะคะดีมากแล้วคนเป็นไส้ติ่งเยอะเป็นอะไรคะ อยากเป็นณเดชน์นะคะอ๋อตำรวจแต่ไม่อยากเป็นณเดชน์นะคะอะไรคะอะไรคะมาด้านนี้ด้านนี้บ้าง พี่ตาเล็กมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
นะครับครับสักครู่ครับ
น้องคนนี้
เด็กชายเอวีครับ คุณพ่ออยู่บนเวทีนะครับอยู่ไหนครับเด็กชายเอวีครับ
อยากเป็นคุณหมอรับไป
เด็กชายเอวีอยู่ตรงไหนครับเห็นคุณพ่อไหมครับอยู่บนเวทีนะครับ
รับไป คุณแม่รับไป รับไป ตอนนี้นะคะ
เด็กชายเอวีนะครับสวมเสื้อลายสก๊อตนะครับ
เด็กชายเอวี
อายุ3 ขวบครึ่งนะครับใครเห็นบ้างครับ สก๊อตสีเหลืองนะครับอยู่ไหมครับ
อยู่ไหมคะเด็กชายเอวี
ช่วยดูให้ครับเพื่อนๆที่อยู่หน้าเวทีช่วยดูให้หน่อยครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเราช่วยตามหาเด็กชายเอวีหน่อยแล้วใส่เสื้อลายสก๊อตสีเหลืองใช่ไหมคะ
ครับ
เสื้อลายสก๊อตสีเหลืองเร็วไหนใครใส่เสื้อสีเหลืองดูคนรอบตัวเร็วดูคนรอบตัวมีไหมมีไหมคะไหนเสื้อสีเหลืองถ้าไม่มีก็อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอยู่ไหมคะ
อยู่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับเด็กชายหรือเปล่าครับ คุณพ่อดูนะครับที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ช่องไหน
โอเคขอบคุณมากนะคะวันนี้เราก็จะลองดูว่าเด็กชายเอวีอยู่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์หรือเปล่า ลองเดินลงดูได้อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะคะก็จบลงไปกับการแสดงนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยการ์ตูนเรื่องต่อไปนะคะ ใครรู้บ้างใครรู้บ้าง รู้เหรอคะรู้เลยคะ ตายแล้วเด็กสมัยนี้ฉลาดจริงๆตัวต่อไปของเราจะเป็นตัวนี้ นันทาโร่กับโบจังไหนใครเป็นแฟนนันทาโร่กับโบจังบ้างคะ